สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่เพื่อนครับ อยู่กับผมนะ บาสเดินป่าพาหลอนพี่พี่เพื่อนครับ ซึ่งวันนี้นะครับพี่พี่เพื่อนผมก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ ก็วันนี้นะมีน้องกุมารได้มาบอกผมนะ ว่ามีคนมาพี่พี่เพื่อนครับ เป็นเด็กที่ไหนผมก็ไม่รู้นะพี่พี่เพื่อนกุมารรีบ ยังไงรีบวิ่งขึ้นมาเลยพี่พี่เพื่อนเหมือนตกใจนู่นนี่นั่นไม่รู้ว่าใครมากุมารบอกว่าเป็นเด็กนะพี่พี่เพื่อน เดี๋ยวก็ผมจึงจะไปดูนะพี่พี่เพื่อนครับ ก่อนที่จะไปผมต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปพี่พี่เพื่อน แล้วก็ผมก็ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์พี่ๆเพื่อนนะคอมเมนต์กันมาบอกว่าน้องบาสทำไมพูดนู่นพูดนี่พูดมากกันจังนะ ผมต้องขอโทษด้วยนะพี่ๆเพื่อนครับ ผมต้องขอโทษนะ ต่อไปนี้นะครับ ผมจะพูดตรงนี้เลยนะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะพูดน้อยลงบางทีผมอาจจะไม่พูดเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปกันดีกว่าพี่ๆเพื่อนกุมารเอ็งเจอตรงไหน เนี่ยเชิญอะ เจอตรงไหน เจอตรงนู้นใช่ไหม นู่นอะใครวะกุมาร ไป แกะ ใครกุมาร ไกด์เปอร์เปอร์เนี่ยไกด์เปอร์เปอร์ ใครกุมาร อ้าว
ว่าไงเพื่อนไม่เจอกันนาน
เป็นไงมั่งเพื่อน
สบายดีไหมเพื่อน
สบายดี
ใครกุมาร
เพื่อนข้าเอง เป็นกุมารแดง แล้วเจ้าสบายไหม
สบายดีมากเลย
แล้ว
ใช่เราได้เจอมนุษย์เยอะแยะมากเลย
แล้วเจ้าไปไหนมา
เย่ชินน้องเย่ชินน้องไข่ดาทองโย
ก็
แล้วเจ้าไปไหนมา
ก็อยู่ๆกุมารทองนะพี่บินเพื่อน ได้วิ่งมาหากุมาร นะพี่บินเพื่อนครับกุมารทองนะกุมาร กุมารทองกุมารแดงนะพี่บินเพื่อน ผมเรียกหลายอย่างนะพี่บินเพื่อนครับซึ่ง อยู่ๆกุมารดำหรือกุมารทองหรือกุมารแดงนะพี่บินเพื่อนผมไม่รู้อะ ผมเรียกหลายอย่างนะ ซึ่งวิ่งมาหากุมารทองพี่บินเพื่อนครับ
แล้วเจ้าสบายดีไหม
หรือ ผมคิดว่า แล้วถามเพื่อนนี้กุมารว่าไปไหนมา
เจ้าไปไหนมา
หลายที่มา
ไปเที่ยวที่อื่นมาเหรอ
ข้าไปหาเจ้ามนุษย์ทุกทุกคน ข้าเจอเพื่อนเต็มเลย
ใช่เหรอ
ไม่รู้ที่นั้นมันคือที่ไหน
แล้วพวกเขาได้เล่นกับเจ้าไหม
พวกเขากลัวข้า
อ๋อ
คุยกันได้เลยกุมารเต็มที่ แล้วถามเพื่อนดีว่าจะไปไหนอีกไหม
จะไปไหนอีกไหม
ไม่ไปแล้ว น่าเบื่อ
ตอนนี้เจ้าจะกลับมาอยู่กับแม่แล้วใช่ไหม
ใช่ แต่เจ้าห้ามแย่งของเล่นข้านะ
โอเค
คุยกันเต็มที่เลยนะกุมาร อย่าทะเลาะกันอีกล่ะ
ครับเจ้าเป็นไร
มีคนมาเจ้าข้างหลังเจ้าอ่ะ
กุมาร ต่อไปนี้ไม่ต้องไปไหนกันแล้วนะ เข้าใจไหม
ใจเปล่า
เข้าใจ
ต่อไปนี้รักกันเข้าใจไหม
เข้าใจ
ไม่ต้องทะเลาะกันแล้วนะ เข้าใจเปล่า
เข้าใจ
เข้าใจ
อยู่ด้วยกันนะ
ครับ
รู้ไหมกุมารทองอยู่คนเดียวนะกุมารเหงา คอยช่วยเหลือพี่ตลอดเลย เองหายไปไหนมา ฮะ เจ้าจะไปเองไปไหนมา
ข้าไปเมืองมา
แล้วไปทำอะไรอ่ะ
ข้าไปหาเพื่อนใหม่
แล้วเพื่อนใหม่เป็นไง เหมือนเพื่อนคนนี้ไหม
ไม่เหมือนเลยเพื่อน
ก็
เพื่อนคนนั้นดีกว่า
ก็อย่าไปทิ้งกันเข้าใจไหม ต่อไปนี้มีอะไรก็ช่วยช่วยกันเข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจ
โอเค ก็พูดคุยกันไป
แล้วตอนที่เจ้าไปเที่ยว เจ้าเจ้าเจอเจอที่อะไรมั่ง
ที่ห้องเวท
แล้วก็
เจอกับห้องเวท
ข้าก็เจอกับสัตว์ที่เป็นที่
เขาก็เจอเหมือนกันห้องเวท
เจ้ารู้ไหมแม่มาหา หาตามหาเจ้าด้วย แม่ฝันถึงเจ้า
แล้วไงต่อ
แม่เห็นว่าเจ้าเป็นหมี แล้วก็เลยบอกว่า เจ้าเนื้อแตกต่างแล้วก็มาบอกข้า
เจ้าทะเลาะกับข้าไง
ข้าก็เลยบอกไปว่า เจ้าทะเลาะกับข้าข้าก็เลยออกจาก
แล้วไงต่อ
ไป ไป
อ๋อ แค่นี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
กุมารเดี๋ยวพี่มา
เดี๋ยวไม่เจออ่ะ เข้าไปเลยค่ะขว
เมื่อเข้าไป
ห้องเวบ้องหู Trường như thế đó đang thì
เกิดสัตว์ลูกเกิดเรียว กุมาร ลูลีลู ลู ไปไหนกันกุมาร จะลงไปข้างล่างแล้วเหรอ แคล อะไรนะ จะไปนอนแล้วเหรอ ก็โอเคครับพี่เพื่อนครับ ก็กุมารก็ได้ไปนอนกันแล้วนะพี่บินเพื่อนครับก็โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นบ้านก่อนก็โอเคครับพี่บินเพื่อนครับผม ก็ คิดว่าเด็กที่ไหนนะพี่บินเพื่อนแต่แล้วก็ได้เป็นกุมารนะพี่บินเพื่อน เป็นกุมารแดงหรือกุมารดำนะพี่บินเพื่อนครับ ก็ได้มาหากุมารนะพี่บินเพื่อนคือกุมารทอง แล้วก็ผมได้ถามน้องนะพี่บินเพื่อนว่าไปไหนมานะน้องก็ตอบว่า ไปในไปที่อื่นมาแล้วก็ไปเจอเพื่อนเยอะแยะเลยผมเลยถามว่าเป็นไงเพื่อนที่นู่นน้องก็บอกว่าไม่สนุกเท่าเพื่อนกุมารทองนะพี่บินเพื่อนผมก็เลยจึงบอกน้องผมเลยสอนน้องว่า อย่าอยู่ห่างกันนะพี่บินเพื่อนเป็นเพื่อนกันก็รักกันนะครับอย่าทะเลาะอย่าตีกันนะพี่บินเพื่อนครับ ก็โอเคนะ กุมารทั้งสององค์ก็ได้รักกันแล้วนะพี่บินเพื่อนก็ผมคิดว่าสองคนนี้อาจจะไม่ทะเลาะกันแล้วนะพี่บินเพื่อนครับก็โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าผมไปทำคลิปที่ไหน ผมก็ฝากพี่ๆเพื่อนติด เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับ